ท้องทุ่งนาสีเขียว สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย เสียงปากเฮาก็เป็นเอกลักษณ์เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยจักสิเว้าแนวใด เป็นแนวนี้เนาะเพียงเนาะดัดจริตบ่เป็นค่ะ หมูเอ้ย เจ้าหมูทั้งหนึ่งเขาทั้ง ที่แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไหลเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบื่อลงก่อนพี่น้องเอ้ย อ้ายอ้าย เฮาสิมักน้ำใสเด้อพี่น้องเด้อ แบบธรรมชาติพี่น้องอย่านางบ่ต้องยองตำ
ว่ายแม่คือลุงนาว่ายแม่เป็นว่าทึกฝ่ามือเราอีกกลับขึ้นมานะ
ตำม่วนใส่กันเลย อืมอืมมักทุนเขาจะเอาไปเฮ็ดตัวทีบเด้อ
เห็นบ่เช้านี้ก็ทึกฝ่ามือเล่าบาทหนึ่งเห็นบ่
ถือเขาตีซะบ่ ของแซ่บพี่น้องจบ
ถ้าต้องเริ่มก็ไม่ทำแม่ทำแม่นักเรียนเฮา
นี่ ของแซ่บที่ขาดบ่ได้ ขณะนี้ปลาแดกกำลังสิลงหม้อพี่น้อง ปลาแดกแซ่บเด้อค่ะเด้อ ปลาแดกแซ่บมาแล้วปลาแดกบั่นสองคอนพี่น้อง ปลาแดกนาบ่าวเฮา
ยันว่ามันเฮาเฮ็ดเองเฮายันว่าบ่ได้อันอันบ่ได้เสียเงิน
เฮา
ประมาณ
แซ่บหรือบ่รอรุ่นพี่น้องเอ้ย หมอกำลัง ผุดขึ้นมาโก้โก้โก้
บ่บ่บ่จบบ่จบ
ของโปรดของแซ่บที่ขาดบ่ได้
พอแล้วพอแล้ว
ในการ เฮ็ดอาหารของคนลาวเฮาพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะครอบครัวเฮา โดยเฉพาะครอบครัวเฮาขาดบ่ได้เลย เว้าเฉพาะเจาะจงเนาะพี่น้อง เว้ารวมกับชาวลาว เฉพาะกับตัวเฮาเอง หมอกำลังพูดรวยๆพี่น้องเอ้ยเอากระดูกอันตะจอยอ้อมเมื่อคืนนี้มาใส่ระบบเปลี่ยนเรื่องเลยเอ้ย เสียดายเด้ ถ้าเบิ่งผู้ติผู้กินตินำ บ่อยากแล่มแหละ ตัวที่ชอบที่สุดพี่น้องเอ้ย คือบวบนี่แหละ ใส่หลายเท่าได้แห่งดี อ้าโธ่บาน เป็นไดพี่น้อง เฮาแกงขาไผนี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮาแกงขาไผถ้าเบิ่งเด้ออ้าโธ่บ่ใส่บวบขึ้นมาเอ้ย น้ำจักบ่ใส่เบิดบาดนี่ ถ้าน้ำมักบวบออกอีกพี่น้องเอ้ย โอ้สิสวยขาวพร้อม รอส้มรอส้ม ยังผักขะแยงเลยค่ะเด้อ พี่น้องใส่ไปแล้วสองอันยังบ่พอ ซ่อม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  ขออนุญาต
ใช่ใช่นี่นี่
ทานผสม จะนำมาบวบสุกก่อนจัง
ใช้เมื่อระบอเมื่อนี่ อ๋อยังอยู่
จังใส่ผักขะแยง แกงน้ำไม่ได้สดๆพี่น้องเอ้ยไปหามาหากบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิปไปหาดอกหลาบจื้อเลย โทรศัพท์ตายเป็นเครื่อง ตกน้ำ บ่ถ่ายมันบาดนี่ ชิมให้ดูแม่ แซ่บหรือบ่รอส้มพี่น้องเอ้ย นี่แต่รอรอรอ ผักขะแยงแล้วอยากน้อย พบพอกันตอนกินเด้อจ้ามาซิมให้แม่เฮ้ยขอใส่ผักขะแยงเลยนี่ เอาไว้ไว้
อืม แล้วไปเอานี่ให้ดู
แต่เก่าแกงเฮาแกงหน่อไม้ไร่นะบ่เคยใส่กระดูก ข้างนี้ใส่เสียสูตรจือจำไว้เป็นบทเรียนเลยพี่น้องเอ้ย เอามาซิมให้แม่เดี๋ยวดู เป็นอะไรแซ่บหรือบ่แซ่บ เป็นตาโพสินี้ป้าอีกบ่จักสิกินบ่แซ่บ
ใช้ผักกระแยง
ลงเลยเด้
โอ้ย
โอ้ยยัง
ผักกระแยงใส่แล้วก็ปรุงกว่าอันนี้เป็นยิกลงนะพื้นให้มันยกอยู่
อ้าวพี่น้อง ตอนกินมีใครบ้าง
สบายดีพี่น้อง
จิ้มเธอจิ้มจิ้มเข้าไป
มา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 กินแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง จิ้มกับบุ้งสัญญาณ
มาค่ะมา
มากินแกงหน่อไม้กินเพล
อ้าวอิหยังอันน่ะมาตัวนี้ก็น้ำกันอู้
ครัวภายเบาะ
ว่าแล้วเถอะนะมึงจะมาน้ำกู
ผาปิดปากยาวยุ
สิไปใส่
เออ
แซ่บค่ะแซ่บ
มาน้ำเธอเดียวเลยน้ำเลย
แกงหน่อไม้มาแม่กินข้าวก่อนจังไป
มากินข้าวก็ยังไปกินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
เริ่มแกงมาใหม่
เอาแล้วมากินแกงหน่อไม้ก่อนนะจังไปนี่
สบายดีพี่น้อง
ลอยกันสบายดีด้วยเหรอนะ
พี่น้อง
ทู
ถอนไหมเฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
อ่ะทูทูดู
เอาโรเดอร์บ่ต้องเกรงใจไม่มีแขก
ก่อนโหมเด้อพี่น้องเอ้ย
ครบทีม ไอฮิปยังบ่มาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ลาว
มานี่ฮอด บ้านคุโนะพี่น้องเอ้ยให้สิมือบ่
ครั้งแรกเลยเนาะ
แม่ครั้งแรก
เนี่ย
ครั้งแรกได้นี่ครั้งแรกของเฮา
เออเออ
กินแกงหน่อไม้
ได้นี่
เอากับครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ครั้งแรกที่มากินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่
ครั้งแรกอะเห็ดทำโตเหมือนมาประจำ
อยู่เฮือนพี่โน่
กินก่อนแล้วได้มาเด้อยายเด้อ
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
อ้าวคือบอกเอาให้ปัวก่อนแล้วให้ปัวไป
ฮะควรสิไปนำกัน
ไปนำกัน
ไปทำกันบ่
เขามากินก่อน
อืมกันบ่มีเมีย
เลื่อนเลื่อนเฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน
กันบ่มีเมียซ่อนท้ายแล้วไปบ่ได้บ่
แซ่บแซ่บ
ข่าวนะแม่เฮ้ย
มาพี่น้องมา
มาพี่น้องกินก่อนนำกันพี่น้อง
เฮ้ยปลั๊กไฟปลั๊กไฟนี่ปลั๊กไฟนะ
ปลากินข้าวป้า
มามาไป
เฮ้ยป้า หอดบุพี่น้องเอ้ย
เอาฮอดอีกบ่
ฮอด
กะข้าวหนึ่งฮะก็สวยแล้วนี่มามามา
อ่าสกินซะอ้าว
ใครสิกินมาไป
เดินๆมาพี่พี่น้อง
แม่น
มากินข้าวซอยเพิ่
ข้าวข้าว
เบิร์ดซิปโอ้ย
น มากินข้าวซอยเพิ่นก่อน
โอ้ยดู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 
กินข้าวซอยแล้วมันสิบ่หมด
ดู
ที่มาแล้ว
ดู
นับเอาไว้ยังก่อน
โอ้ย
เพื่อนก็เอาไปขายพี่น้องไว้ข่าวกันนะ
อืมแซ่บเนาะ มาหากินเงินหมู
เพื่อน
อืมแม่น
พอโดมอน
ลอย
สบายดีได้อพี่น้องมาป้ามาหาแม่มา
มาดูปลาหายได้ปลาหายได้ปลาหายได้
อืม มาพี่มา
แกงทำไม่ได้จะมังบัวพี่
แกะ
มาแม่ยาย
น้อง
จนเยอะ
เป็นอะไร
แค่
เค็ม จางบ่แซ่บ
ใช้แกง
โอ้เสีย
อีแม่เฮ้ย
แซ่บอยู่
เอานี่เลยแกง
เด้
เขาถือว่ายันด่าเขาเพิ่นเอง ค่อยน้ำแม่
เอา
บ่กล้าออกหนาวะ
มาเลยไหมคุณน่ะ
อะไร อันนี้ก็บ่ให้พวกมากิน
เอา
เมียกินเผื่อบ่
ตั้งกล้องแล้วมันสิเฮ็ดหยังมันอยากไปหากล้อง เบิ่งบ่
อืม
อืม
เดี๋ยว
มันก็ไปนั่ง ปีน่ะไม้อันนี้อันนี้มันสิได้เฮ็ด
อยู่ไปซอง
อย่าไปได้อย่าไปได้
มือมันจิ้ม้จิ้มจิ้มมันเทื่อมันก็ถึกบอลออก
โอ
อืม
ลอย
กำลังดี
มาพี่ลูกมาพี่
เด้อเด้อเด้อเบิ้งเบิ้ง
เฮ้ยปลาเสียหายนะอืม
มาพี่มาพี่นี่ยังยังนี่
อืม เราสตี
แกะเพิ่นหานะเป็นตีเด้อ
ตานะ
อันนี้อ่ะ เอาให้ดิ
เราสตีนะ
แกงน้ำมันไหลแกงน้ำมันเมื่อย
นางอยู่นี่อืม อ่ะเราตีนะ
เมื่อยไหล
พาออกไปหาน่ะ
เราตีได้เราตี
ซันแล้วไปมือเช้า
กับหนูก็ยอยกับวงปัน
อยู่ไหน
อืมพอในดงพาไปได้หนึ่ง
ปลาลูกไปเฉยจิ
เด้พอมันอยู่
อืม
นั่ง นั่งอยู่นั่งอยู่ปลาหายได้
อืม
ปลามันบ่มีถูกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
เป็นยอดเลย
แกงแบบมันตกเลย
แซ่บเนาะ
ใช่ปะ
พวกแบบอยากลาย
เขานะ
อืม
ซี่จ้ะ
ผู้ชมดีหั่นแหละ บ่ต้องเกรงใจเด้อเอาแบบสไตล์ตัวเองโลดบ่ได้ให้เกรงได้ มื้อนี้ทีมงานบุกหอดเที่ยงหน้ากินแกงทำไมเมื่อยว่าจัง
นะคะสวยคนถูกยังไหลตัวเองก็หิวตายเนาะ
กินข้าวได้ทางนั้น
อืม
อืมกินแล้วอะไรกันมา
เมื่อเมื่อเมื่อเราจะซื้อมา
ตำหมักตำมังหุ จานหมูอันน้องอ้ำเอามา
กินได้บ่บ่เผ็ดบ่ น้อยน้อยเนาะ
อืม มันฮ้อน มันฮ้อน
เอาหายเลยเอาหาย
อืม บ่จับจับ
ใส่มือ
มันฮ้อนเห็นบ่ อืม
โจ้อ้ากี่มูก
จับเพิ่นมา
อ้าบังคับอีแม่ช่วยเขาเลยแม่
เป็นหวัด
หัวเริ่มพันออกเป็นวัดนะ
น่ะไอ้ร้อยน่ะบ่สบายนี่แอบเลย
ฮ้อนนะ
บวกก็พอมาเงืองมาหาจังมาปุ้ยเลขสิบเอ็ดนะมะ
อืม
แอบบ่
อืม
อืม
มันติดพอกันพอมันอยู่นะ
อืม มันฮ้อนว่าอยู่ฮ้อน
แกะอย่างนี้เนาะ แซ่บพี่น้องเลย
ต้นสมเจือนะว่าใส่น่องง่วงบ้าง
แห้งได้นะเขาเห็ดยังไว้เห็ดได้นั่นให้มันใหญ่ยังได้ห่ม
อื ม อืม
พลาดแพ้ใส่กับบ่ได้
บ่แม่นยังดอก
อืม มันเพื่อย
ก็บ่ได้แล้วของมันอ่อนลงเลยนะน้องมันกรองลง
แม่น แม่น ไม่แล้วมันก็โคตร
อืมแล้วแล้วนะมันโคตรนะจะบดผาดแพ้ผาดยังใส่เออด้วยลูก
อืม
เชื่อได้สลาม
มึงอย่าอามเย็นเนาะ
นั่นแหละจังหวะยังเอาออก
แม่น
ถ้าใส่จังกะซียามแดงอยู่ก็ได้ โอ้ลูกก็คล้ายขี้หนาคักเนาะแต่อยู่กับพ่อกับแม่นั่นกินข้าวนู่นไว้ แขกมากก็นั่งเหมาะๆอยู่
คันจะกินข้าวจะนับไปเชิญแขกมา
อืม <laughs> ย่านอยู่
หนึ่งเขาได้ได้ได้บ่
อืม
หาแขก
มันฮ้อน
แล้วออกร้ายแล้วบ่
สองสี่
อืม
หลุมสองสองสี่
ลูกข่อยเกิดก่อน เครื่องเล่มหนึ่ง
อืม
ลุมเล่มหนึ่ง
มีเครื่องเล่ม
ลูกเจ้านะ
อืม
พังจะแห่เลย
อะไรเนี่ย
เครื่องเล่มก็กำลังกูรู้ขึ้นมา
ไปเอาเครื่องผู้
ตะกี้ว่าบ่ไป
เกี่ยวบ่ฟังเสียงจ้ะ
พังจะแห่ตื้นมันก็ปงไว้พังจะแห่เลยก็นั่นปง
เออ อื ม
เอาอันไหนแหงป้งอัน ทั้งตื่นแล้ว
เอาลูกค่ะ
ดินคุณใหม่พอไม่ทานพูด
อย่าง
อิหยังเรา
อืม
บางคนนะพังชัวโพน
ก็ทางอยู่บ้านเขาน่ะติ
ลูกมาดูนะพังชัวโพน
อย่ายอมกินได้ยังบักลายหนึ่งได้
อืมพังข้าวโพดแล้วเป็นหยัง
มันควงมันก็ควงอีดีรอถ้ามันคูนมันก็คูนอีดี
นี่ได้ไปพังเคยให้ลูกกับโพนตัวนี้
บ่พ่น
อืม
มาโพน
กันคูนก็คูนจนอีดีรอไหนจำหัวโพนไหน
บ่
อืม
ถ้าควงกับควงจนบ่มีของไร
คือสิฮู้ว่าบ่พ่นก็ได้คุณก็ได้พวง
ลูกห้าว่าสิไปพังอัน
เวลาเบิ่งคนบ่
บ่เขาเจ้าบ่เคยเนาะ
ไปพังอยู่ในโคก
ว่าแต่โพนเนาะแม่นบ่
บ่เคยนะ
อาพ่นสูงๆหน่อยแหละ
ส่วนลายนะคูณแหละ
แต่ต้องบอกคอยจ้ะ
บ่ต้องไปทาง
ลูกบอก
ย่อง ย่องแล้วแคมหัวนี่แหละ
พ่อบ่เคยพังหยังเด่งบ่ได้ได้ผักหัวนะ
อืม
เฮ้อเฮ้อ
เราพากันได้ยิน
เชื่อ
อืมฮักกันอย่างนี้คือกัน
เอาแต่มือมันแห้งไว้ก็แต่ว่า
อะไรไปนะกว่า
เมื่อเลย
ไป อืมอาจวนนะ
ตักกินได้แล้วจะกินบ่ข้าวต้มปะ
อ่ะอย่าแซวกว่าลูก
แล้วจะกินบ่ข้าวต้มนะ
ที่เขาต้มปลาลูกปะ
ตายเต็งจะได้เมื่อผู้เดียวเลยเลย
เออ ตัวไปจากเมื่อกระพายเขามีผัว
เจน่าสิบแก่หัวมันมาไปหลังเลย
ผัวมาเอาแหละ
สิมามาผู้เดียววะสิหลักมาบ่
มามาถิ่มกลางทางไปกับผัวเสย
มา หืม
กันกับสิเมื่อทางเปื้อนทั้งเก่าได้เลยเหลือเมืองเงินย่านตัว
บ่แม่นเลย
อ่ะ
มันเปรี้ยวเนาะ
หัวยิ้มแห่นะ
อืมอ่ะ
ไปบูขี้ต้มของเก่า
ที่ตายแม่แม่ปะ
เมื่อทางเดียวกัน
อืม
เบิ่งแม่ในป่า
กินลืมยาพี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำจ้ะ
ไปเด้อพี่น้องเด้อ
คือละคือยาไปเลย
พอบอกกันกินหนาพี่น้องทีมงานหาบุกโจมตีหาหอดเทียงหน้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย